ทำครั้งที่สามนี้รู้สึกว่าลดลงเยอะเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทักว่าสิวดูดีขึ้นนะ
วันนี้พี่เมย์มาทำอะไรครับ
มาทำ Accure Laser ค่ะ ทำไปแล้ว สาม ครั้งค่ะที่เห็นได้ชัดก็คือสิวลดลงค่ะ
ครับ
ทำครั้งที่สามนี้รู้สึกว่าลดลงเยอะเลยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เหลือแค่ที่แก้มอย่างเดียวเลยค่ะ หลังทำไปมีสิวขึ้นค่ะ แล้วก็หาย ทำไป สองสาม วันรู้สึกสิวแห้งลงเลยค่ะ
มีคนทักบ้างไหมครับ
ก็ทักว่าสิวดูดีขึ้นนะ ไปรักษามาหรอ ก็บอกว่าทำเลเซอร์เฉยๆส่วนใหญ่เพื่อนไม่ได้เป็นสิว
มีคนตามมาด้วยไหม
สำหรับใครที่เป็นสิวนะคะ ก็แนะนำให้มาทำเลเซอร์ Accure ที่ CrystalClinic นะคะ